วันนี้เราวาร์ปมาที่สถานีเรือเลย มาโจเล่ เพราะว่ามี host มาส่ง ลาโกมาโจเล่
โอเค
ก็คือขึ้นเรือข้ามฝั่งไปฝั่งโน้น มีทุกครึ่งชั่วโมง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไป Intra ฝั่งนี้คือลาเวนโกฝั่งนั้นคือ
อืม
Intra ข้ามฝั่ง
เหรอ
ไปกลับก็หกยูโรกว่าๆ
วันนี้ host พามาส่ง เขาก็บอกว่าเขามีลูกชื่อมัตเตโอกับฟาบิโอเขาก็นึกขึ้นได้ทำไมไม่ถามเขาวะ How about Mario
<laughs> รถเขาเปิดประทุนด้วยอ่ะ เขาดูมีฐานะดีเนอะ แต่ว่าบอกว่า อุ้ยนี่ชีวิตเธอนี่มันเป็นความฝันของฉันเลย เอ้า ความรวยของคุณช่วยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม โอ้ยโอ้ย
โอ้ยนะ
อ้าว ไม่ใช่สวยเหรอ
เออสวยด้วย
นี้วันที่ สิบเก้า เมษา อุณหภูมิเขาบอกว่าประมาณ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เราก็เลยบอกเอาว่าเออ เอาแค่นี้แหละพอแล้ว ก็เลยเอามาแค่นี้ อันนี้คือเรือข้ามฟากไปฝั่งโน้น โอ้ วันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างเนี่ย
อืม
อยู่ที่นี่ต่อสักเดือนไหม ยังหาที่พักต่อที่ต่อไปไม่ได้เลย
ยังไม่รู้ชะตากรรมในเดือนสุดท้าย
เพลง ซื้อตั๋วมาแล้ว ในราคาสองคน หกจุดแปด ยูโร ไม่เราไม่ได้ขึ้นอันนี้
รู้รู้แล้วแค่ดูว่ามันขึ้นที่ไหน
เรือขนรถขนจักรยานขนทุกอย่าง สะพานเลื่อนลงมาเพื่อที่จะให้รถต่อกันไปได้
เรือชื่อคริสโตโฟโล เหมือนคริสโตเฟอร์นะ อันนี้เป็นคริสโตโฟโล
คริสโตโฟโล เอ <laughs> อนะ ไม่ใช่คริสโตเฟอร์ คริสโตโฟโล คนละ สามจุดสี่ ยูโร ไปอย่างเดียว อันนี้เรากำลังจะขึ้นเรือ
เก็บไว้ไหนวะ
เอาเอาเอาซื้อตั๋วมา หกจุดแปด ยูโรนะ ตอกตั๋วก่อน ตอกตั๋วเสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้า ไม่รู้สึกเหมือนมาอิตาลีเลย รู้สึกเหมือนมาสวิตเซอร์แลนด์นะ
มันก็คือทะเลสาบเดียวกับสวิตเซอร์แลนด์
อืม
แต่สวิตเซอร์แลนด์อยู่ข้างบนเท่านั้นเอง
ขึ้นมาทางนี้ ปิ้ง ที่นั่งเยอะมาก นี่แค่ข้ามฝั่งนะคะ ไม่ได้ล่องเรือ เอ้ย หรือว่าเรือแบบนี้ก็ล่องเหมือนกัน มีข้างในห้อง กันหนาว แล้วก็ข้างนอกรับลม เราลงไปข้างล่างดีกว่าไหม แหม มีที่ให้เลือกซะจนแบบว่าเลือกมากชิเป๋ง โอ้โห นี่เลือกที่ที่ดีที่สุด หรือเปล่า เอา priority ไว้ <laughs> เอาตรงนี้ดีกว่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ ฝรั่งกลุ่มเมื่อกี้เขากลัวแดดอ่ะ เขาไม่ใช่ฝรั่งอ่ะ
<laughs> เราเป็นฝรั่ง
ปกตินะ เวลาเราขึ้นเรือน่ะ จะต้องแบบว่าแย่งกันมานั่งตรงแดดเนอะ อันนี้เขาไปนั่งในร่มเฉยเลยอ่ะ
ปกติเราก็กลัวแดด แต่อยู่ที่หนาวเราต้องชอบแดด
แสดงว่าเขาไม่ใช่เยอรมันออสเตรียสวิสไง เขาอาจจะเป็นอิตาลีนั่นแหละ อิตาลีก็ขี้หนาวเหมือนกันนะ อิตาลี โครเอเชีย ไอเบเนียเนี่ยขี้หนาว เรือกำลังออกแล้ว ดูซิว่าจะใช้เวลานานแค่ไหน เดี๋ยวเรากะว่าจะลงเรือตรงนี้ใช่ไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินไปตรงนี้เป็นจุดชมวิว เสร็จปุ๊บแล้วถ้ามีแรงหรือว่าถ้าอยากขึ้นก็จะขึ้นไอ้ภูเขาอันเนี้ย แล้วก็เดินกลับมาที่ท่าเรือแล้วก็กลับบ้าน ถ้ารูทนี้นะจากตรงนี้มาตรงนี้แล้วก็ขึ้นเขาแล้วก็ขึ้นเรือก็ประมาณสิบกว่ากิโล เดี๋ยวดูก่อน ตอนนี้เรากำลังเทียบท่าชื่อว่าเวอร์บาเนียอินทรา พอถึงฝั่งแล้วเขาก็ ยกคันโยกละโอกว่าจะเทียบท่าได้นี่ ยากมาก แล้วก็โยกคันโยกลง ใช้คนถึง สามคนอ่ะข้างบนอีกหนึ่งคนเป็นสี่คน มันยากตรงเทียบท่านี่แหละ กว่าจะเข้าล็อกอ่ะ คือมันต้องให้ไอ้ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันตรงล็อกกันอีกต่างหาก นี่เอาลงแล้ว ใช้เวลาเดินเรือประมาณยี่สิบสองนาที จริงๆยี่สิบนาทีแหละ แต่ว่ากว่าจะเทียบเรือ กว่าจะเอาไอ้สะพานลงก็สองนาทีสามนาทีแล้วอะ เก่งเก่งเก่งเดินมาจากท่าเรือตรงนั้น แล้วเดี๋ยวก็จะไปจุดชมวิวตรงนู้น มีซูชิซีโร่ด้วย all you can eat ไม่ใช่ all free นะ สิบสามจุดเก้า ยูโร
ลงไหม
สิบเจ็ดจุดห้า ยูโร แล้วก็สิบ ยี่สิบสามจุดเก้า ยูโร ซึ่งเราก็ไม่รู้มันต่างกันยังไงนะ เพราะว่าซูชิในซูเปอร์มาร์เก็ตอะแค่สี่ชิ้นก็เก้ายูโรแล้วอะ อันนั้นสโตนเฮนจ์ ในน้ำเขียว ไม่ตกท่อใช่ป่ะ ตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่าปลาวาฬ เป็นโรงละครนะนี่
ทำไมมันเหมือนมีเครื่องกลอะไร
มีหาดทรายตรงนี้ด้วยล่ะ สวยเนอะ
อ่าเหมือนอยู่บนสวรรค์
ปีนขึ้นมา
อา
โอ้โห น้ำสีฟ้า
สวย
นี่มันไม่ใช่ทะเลนะ นี่มันทะเลสาบนะ
แต่สวยกว่าทะเลปกติ <chuckles>
สวยมาก
ถ้าโลกาโน่ต้องไปทางนู้น
ลูหรือโล
เอ่อโล
ลูกะ
โลคาโน่
โลโลคาโน
เราก็มีไปตอนช่วงต้นต้นทริปนะ
อืมอืม
ยิงวิวแบบนี้แหละ แต่แค่ว่าอันนั้นมันเป็น
ใช่ใช่
มันเป็นเมืองไง อันนี้ไม่ได้เป็น ไม่เชิงเป็นเมือง
แล้วตรงนั้นมันอะไรอะทางใต้เหรอ แต่ไปฝั่งนั้นก็คือไปทางสวิสเนาะ
ใช่ใช่ แต่จริงๆอ่ะสวิตมีแค่เสี้ยวหนึ่งเองประมาณหนึ่งในห้าของต้นทะเลสาบเนี่ย
อืม
แล้วก็ไปตรงกับโลกาโน่พอดี
อืม
อีกสี่ในห้าอยู่ใน Italy หมดเลย
อืม ดูวิวนี้สิคะ นี่มันสวรรค์ชัดๆเลย มีที่นั่งให้ด้วย
อืม
มีจุดเช็คอินด้วย เอาหน้าไปไว้ตรงนั้นก็แล้วก็ถ่ายรูป ไม่ใช่ใช่ไหม
อ่า อ่า
อันนี้เรามาถึงท่าเรือที่ชื่อว่าวิลล่าทารันโต เข้ามาในสวนนี้ก็จะเสียค่าเข้า สิบสอง ยูโร ข้างในมีจุดชมวิวเพียบเลย แต่ว่าก็คงจะไม่ได้เข้า ticket ตรงนี้ เข้าตรงนี้ แล้วก็แผนที่อยู่ตรงนี้ รีวิวเสร็จแล้ว <laughs> เปล่าให้ดูไง จะได้เหมือนว่าเรามาแล้วไง จินตนาการเอา มันเหมือนเราเข้าสวนหลวงรเก้าอ่ะ อืมจินตนาการสิ
อืม
จินตนาการว่าเราได้เข้าตรงนี้
อ
ตรงนี้ ตรืงนั้นตรงนั้น
มเดินผ่านแปลงนั้น ได้เดินขึ้นบันได เจอต้นไม้นานาพันธุ์
อืม โอเค ไปเราต้องฝึกจินตนาการ
อืม อ่า
จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ อุ้ยแต่คนเข้าเยอะนะว่าไหม วิลล่าทารันโต น่าจะเป็นสถานที่ยอดฮิตระดับหนึ่งเลยแหละ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปจุดชมวิวตรงนั้น และนี่ก็คือจุดชมวิวที่แผนที่ปักไว้ ดูเลนจักรยานเขาดิ ครึ่งหนึ่งของถนนเลยนะ ถนนเลนเดียวนะ ไปแบบวันเวย์ด้วยนะ แต่นี่คือเป็นเลนจักรยานกับเลนคน
เออ ถ้าเกิดไม่ได้มาแบ่งเยอะขนาดนี้ก็จะได้ทำเป็นสองเลนนะ
อืม
แต่เงี้ยดีเอามัน
อืม เราก็จะนั่งกินขนมกันตรงนี้ ก่อนที่จะขึ้นไปบนเขา ชิปิ
อืม
ชิมิ
จ้ะ
มองจากฝั่งนี้นะ แล้วก็มองไปฝั่งนู้นนะ จริงๆแล้วอ่ะฝั่งนั้นอ่ะคือบ้านเรานะ คือฝั่งแผ่นดินใหญ่บ้านเรานะ แล้วก็มีฟูนิคูล่าขึ้นไปข้างบน แล้วตรงนี้ก็คือท่าเรือที่เราขึ้นมา ลาเวนโก จุดเริ่มต้นของ adventure กำลังจะเดินขึ้นเขา ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม เลี้ยวฝา ดูซอยแถวนี้ดิ ดูมันซอกแซก ต้องมีการหลงบ้างล่ะ บ้านแถวนี้สวยๆ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหอยากอยากมีบ้านอยู่แถวนี้ไหม
อืมไม่ได้อยากมีบ้านแต่แค่อยากมาอยากมาอยู่เฉยๆ
เออ
คือถ้ามีบ้านอ่ะมันเรื่องมากไง เราเหนื่อยอ่ะ ต้องมาตกแต่งต้องมาวุ่นวายกับเรื่องอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้สารพัดเลย ก็เหมือนเลี้ยงเด็กมีลูกนั่นแหละใช่ไหม คนเห็นเด็กน่ารักก็อยากไปเล่นแต่ว่าความจริงเบื้องหลังทำอะไรตั้งเยอะแยะ
อืม อืม เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เราจะลงทำไมวะ ไอ้แผนที่บ้านเนี่ย มันให้เราลงทำไมอ่ะ เดี๋ยวมันก็ต้องให้เราขึ้นอีกอ่ะ รถตุ๊กๆน่ารักอ่ะ จากตรงนี้ก็เดินตรงไปเรื่อยๆเพราะว่าจุดชมวิวมันจะหลอกเราไหม จะปังหรือจะแป๊ก
แต่ไงก็ต้องขึ้นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย เขาแนะนำเลยนะ มันต้องดีสิ เริ่มจะวิววิวว่าเราจะขึ้นไปได้ไหม แล้วขึ้นไปมันจะแป๊กไหม คนข้างๆจะด่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
รู้งี้นะ ปล่อยให้ออฟนั่งอยู่ตรงนั้น แล้วเดินขึ้นไปคนเดียวก็ดี
อืม เนี่ยพูดเองคนเดียวหมดเลย
เอาก็จะได้ไม่ต้องมีเสียงยุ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 เชื่อไหมว่าข้างหน้านี้คือ polizia นะ สถานีตำรวจนะ มันใหญ่ขนาดนี้เลยนะ เฮ้ยนั่นนั่น ภูเขาหิมะ
โอ้
เป้าหมายของเราก็คือยอดภูเขาอันนั้น ดูจากข้างล่างแล้วดูเหมือนมันแห้งๆ ไม่ค่อยน่าเดินเนอะแต่ไม่รู้ขึ้นไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองเดินไปดูก่อน ขึ้นมาบนนี้ ตามแผนที่แล้วมันต้องขึ้นไปบนนั้นอ่ะ
จุดเริ่มก็เนี่ย
นี่คือจุดเริ่มต้นของการ adventure น่าจะใส่ hiking มาตลอดเลยว่ะ ใส่ผ้าใบมาแล้ว เดินไม่ค่อยดี แบกให้ออฟไปก่อน เป็นไม้อ่ะ โอเคใช่ไหม หลังจากที่ผ่านด่านหมามาแล้ว เราก็ต้องไปต่อทางแบบนี้ไง ถามอีกทีนึง เราจะไปต่อหรือจะ พอแค่นี้
มันมีทางเลือก
อ๋อนี่ไง นี่ไง มีลูกศรเชิญชวนไง เขาเชิญชวนอ่ะ ทำไมแมลงเยอะจังอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ
ยังไม่เห็นนะ มันเป็นลักษณะ
เสียงอะไรไหม ได้ยินเสียงไหม
ระวัง
ข้างบนน่ะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะคะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ย รอด้วยดิ เฮ้ย มีหมา หมาอยู่ในรั้วใช่ไหม อุ้ย เฮ้ย
มันมัน
อุ้ย มันทำไมน่ากลัวอย่างเงี้ย
ขึ้นลงทางเดียวใช่ไหมเนี่ย
ไม่ เราลงอีกทางนึง ขากลับเราต้องลงอีกทางนึง ขออนุญาตเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ
เสียงไอ้นี่เปล่า
เฮ้ย เฮ้ย อืม กลัว <laughs> กลัว เห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วแซงเลย <laughs> ใช่บ้านคนไหม เฮ้ย ไป ตัวอะไรไม่รู้ เจอทางออกแล้ว เจอทางดีแล้ว
พี่เขาไม่ได้กลัวจริงหรอกนะเขาแค่แกล้งแอคไป
แต่กลัวจริง คือจริงๆอ่ะเราสามารถ มาทางถนนได้
เอา
แต่ว่ามันอ้อม นี่ไงทางดีแล้วทางดีแล้วใจเย็นนะ
นี่ คือทางนี้ก่อน
เออนี่ไงถ้ามาทางถนนน่ะ มันก็จะอ้อมยึกยักยึกยักไง เรามาทางลัดไงแล้วเราก็จะไปทางนี้ <laughs> ถ้าไปทางถนนมันอ้อมนะ ไม่อยากบอกออฟเลยว่ะว่ายังอีกไกลเลย มีป้ายอะไรไม่รู้นะ ไปได้ใช่ไหม มีป้ายอะไรนี่ ค่อยๆเดิน ออฟมีอาวุธลับ เฮ้ยเดี๋ยวลมมันเสาเข้ากล้องเราเดินเดินพักๆเดี๋ยวมันก็หายเหนื่อยไง เดินรวดเดียวมันก็เหนื่อย ที่นี่จิ้งเหลนเยอะจังเลย จะเห็นอะไรไหมวะ ได้อาวุธมาอันหนึ่ง อุ้ยหนามอ่ะ อาวุธหรือกับดักวะ หนามไม่เอาไม่เอา อันนี้ได้ไหม อันนี้ไม่มีหนาม อุ้ยหนามมีเหมือนกันอีก อุ้ยจะมีแต่ไม้มีหนามทั้งนั้นเลยอะ อันนี้พอได้อยู่ นี่ได้แล้วไม้กายสิทธิ์ เฮ้ยอ๋ออันนั้นมันมีหนาม อันนี้เอาไว้แค่ปัดปัดไงแบบว่าไม่ให้มันตกใจเราไง มีคนตามหลังเรามาด้วยอ่ะ เขามาดีใช่ไหม โอ้ยแต่อากาศข้างบนนี้มันแห้งๆเนาะ ในพยากรณ์อากาศนะมันบอกว่า อุณหภูมิวันนี้สูงสุดยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ดูดิแห้งหมดเลย ใบไม้แห้ง เกาลัดแห้ง เกาลัดเต็มเลยเหมือนไม่มีคนเดินอ่ะ คือในแผนที่อ่ะมันให้มาทางนี้อ่ะ แต่ว่าดูเหมือนแล้วไม่มีดูทางแล้วเหมือนไม่มีคนเดินอ่ะมีแต่ใบไม้รกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ คนเมื่อกี้เนี่ยเขาเขาเป็นคนแถวนี้เขาก็บอกว่าให้ตามป้ายขาวๆนี้ไปเนี่ยแต่ว่าทางนี้มันจะชัน หุยเขาเดินแป๊บๆหายไปแล้วว่ะ มีกวางด้วยล่ะ เห็นสองตัว เราควรต้องกลัวมันหรือมันต้องกลัวเราวะ แต่เรารู้สึกกลัวงั้น ไงไม่รู้ เห็นกวางแบบจ่าๆเลยอ่ะ มีแต่กวางก็พอเนาะให้ตามไป ขาวๆนี่ไป เก็บดอกไม้มาอันนึง แถวนี้เหมือนเขาทำสวนดอกไม้เลย แต่ไม่ได้ไปเด็ดเขานะ มันร่วงลงพื้น เฮ้ย ทางถนน เจอทางถนนแล้ว ขอมอบดอกไม้เป็นรางวัล
ยังไม่ถึง
หนึ่งในสาม
ยังไม่เช้าไม่เหรอ
ดอกไม้เป็นตัวประกอบ ทำไมแถวนี้เขาปลูกต้นไม้เยอะจังเลยอ่ะ เขาปลูกเป็นสวนหรือเปล่า มีกระถางด้วยอ่ะ นั่นน่ะดอกกุหลาบเต็มเลยอ่ะ อยากเด็ดจังเลย เด็ดได้ไหมดอกนี้ เจอทางถนน เราก็ต้องเดินตามถนนไป แล้วก็ขึ้นไปบนนั้น ไป เมื่อกี้เรามาจากทางนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาทางนี้ ตรงนี้เป็นทางถนน ขับรถมาได้ จริงๆนะ ถ้าเกิดว่าจะเดินไปตามถนนก็ถึงเหมือนกันนะ แต่มันอ้อมมาก อะไรแดงๆข้างหน้า สายไฟเหรอ อ๋อ เป็นกิ่งไม้ที่เขาเอามาพ่นสีแดง <laughs> ทำไมต้องพ่นสีแดงด้วยอ่ะ กิ่งไม้
ถึงแล้ว
ยัง
เก้าอี้ตัวนั้น
มีเก้าอี้ด้วยเหรอ แล้วมันท่อนไม้ เออเก้าอี้จริงๆด้วยเว้ย หรือว่านี่คือจุดชมวิว ไม่นะ ไม่จริง นี่ไง นี่ไง กิ่งไม้ ท่อนไม้ ตอไม้ แล้วเรียกว่าอะไรอ่ะ มีเก้าอี้ เป็นสัญลักษณ์ อุ้ยนั่นไงรถ โถ มารับเราด้วยสิ จริงๆเราฮิชไฮกิ้งเอาก็ได้เนาะ เกือบถึงจุดชมวิวจุดที่หนึ่งแล้ว แต่ที่มีจุดชมวิวจุดที่สองไปไกลอีก แต่ไม่กล้าบอกออฟ ออฟยังไม่รู้ ตรงซิกแซกมาตรงโน้น แล้วก็ซิกแซกขึ้นไป แต่ถ้าเกิดว่าใครมีรถก็ขับรถขึ้นไปได้เลย สบายจุง หุ้ยชันเหมือนกันนะ มีคนด้วยอ่ะ
แมลง แมลง ก็ขึ้นมานั่งเดินมาไปขึ้นมาเจอคนนั่ง
ไม่เป็นไร
ก็มีก็มี
นั่งสบายจังเลยเนอะ ขับรถกันมาใช่ไหมคะ เฮ้ยสวยนะ เห็นเกาะกลางด้วย และนี่ก็คือจุดชมวิวที่หนึ่งของเรา
หนึ่ง
จุดชมวิว เป็นไง จุดชมวิวปังหรือแป๊ก
ก็เก้าสิบเต็มร้อยยี่สิบ
ตัด ตัดต้นไม้ตรงนี้ออกไป ปุ๊บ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 
เออ
เจอหนุ่มๆ
เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์มา
ก็ขี่เหมือนกันเลย
เมื่อกี้เจอจุดชมวิว ที่มีวัยรุ่นมานั่งชมวิวอยู่แล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นมา เราจะขอเขาติดรถไปก็ไม่กล้าว่ะ
คิดว่าตามภูเขาหรืออะไรที่มีเส้นทางถนนน่ะน่าจะส่วนหนึ่งให้วัยรุ่นเขาได้ขี่รถเล่นด้วยป่ะ
ใช่
จะได้ปลดปล่อย
ส่วนใหญ่ให้รถนั่นแหละ
ได้ปลดปล่อย
อันนี้ก็คือเป็นภูเขามอนเตโรโซ
ไม่ไปซิ่งในเมือง ถ้าผู้หญิงจะเป็นรอสซ่าผู้ชายเป็นรอสโซ่
เออ อืม เป็นภูเขาผู้ชายเนาะ
คือจริงๆมันก็เหนื่อยแค่ตอนขึ้นทางชันนั่นแหละที่เดินขึ้นบันไดนะ
อ้าวแล้วทำไมเขาต้องมีรั้วด้วยอ่ะ private เหรอ
ก็รีสอร์ทนะ
แต่ไปได้ใช่ไหม โห ทำไมต้นไม้แถวนี้มันเขียวขนาดเนี้ย กล้องมันไม่ได้สีเวอร์นะ แต่ต้นไม้มันเขียวแบบนี้จริงๆ เขามาปลูกใหม่หรือว่าเนี่ย เหมือน
เหมือนสองต้นรวมกัน
เท้าเสือเลยอ่ะ นิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อย
เป็นขาของสัตว์ประหลาด
เออเนาะ
ตกลงมากลายเป็นต้นไม้ นี่
เฮ้ย เฮ้ย ไหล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  โอ้ขึ้นมาตั้งไกล มีจุดชมวิวเหอะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีเลย ต้นไม้บังหมด เดี๋ยวเสียหน้า เจอแล้วเลสลอง ถ้าเราขึ้นมาเราไม่ได้อุดหนุนนี่จะแปลกไหม ทำไมมันเงียบเงี้ย
อ่า
เกรงว่าเขาจะเปิดไหม
อ่า ก็วันธรรมดาก็น่าจะเปิด
ไม่เปิดก็ดีเหมือนกันนะ จะได้
แต่ว่าจะมีลูกค้าสักกี่คนต่อวัน
เออนั่นสิ เขาจะขายใครอ่ะ เฮ้ย ก็เห็นวิวนะ ใครบอกว่าไม่เห็น มันเป็นที่ส่วนบุคคลเขาแล้วเนี่ย ไม่มีคนมาเลยว่ะ ไม่มีพวก <laughs> เลสลอง มาเน็กโจ
ไปบอกเขาว่า ขอ hitchhiking
เออนะ เอาไหม กลับเมื่อไหร่อะกลับด้วยได้ไหมกล้าไหม ไม่มีจุดชมวิวข้างบนอ่ะ
เพื่อนๆว่าเดิน ตามทางราบ หนึ่งกิโลคือถนนแบบนี้ กลับไปเดิน hiking
ในป่า
หกร้อยเมตรที่เป็นทางลาดชันขึ้นไป อันไหนจะถึงก่อนกัน เดินเดินทางตรงเหมือนเหมือนจะไกลกว่าแล้วอันไหนจะถึงก่อน
อืม อืม ไกลกว่าแต่ง่ายกว่า
ฉะนั้นเราไม่ควรจะดูแต่ตัวเลขอย่างเดียวเสมอไป
อืมอืมถ้างั้นก็คือเดินตามถนนไปถึง พื้นเลยใช่ไหม
อืม
หรือด้วย
หมายถึงว่าก็
เราเดินตามถนนก็อาจจะมีสิทธิ์โบกรถหรือมีคนถามจะไปไหนอะไรอย่างงี้ <laughs> ใช่ไหม
อืมมันหมายถึงทางขึ้นทางขึ้นมันลำบากแต่ลงมันยังไงก็ได้
ได้เวลากลับแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสามโมงห้าสิบนาที ดูซิว่าเราจะใช้เวลาเดินลงไปถึงท่าเรือ กี่โมง สรุปแล้วก็คือมีจุดชมวิวจุดนี้ แล้วก็จุดร้านอาหาร ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่หรอก
ร้านอาหารต้องขึ้นหลังคาร้านอาหารก่อน
พอดีเดี๋ยวเราจะแข่งกัน เดี๋ยวออฟจะไปทางถนน ซึ่งจะอ้อมมาก แต่เดี๋ยวจี้จะไปทางนี้ ทางตรง เพื่อที่จะไปถนนนั้น แล้วเราจะเจอกันไหมอ่ะ ไปเจอกันตรงทางลงตรงเนี้ย ตั้งนานแล้ว <laughs> อะไรอะเดินธรรมดานะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหม
ก่อนไม่ใช่เหรอก็ต้องกลับขึ้น
ไม่ได้เริ่มก่อน ก็ตัวเองกลับขึ้นไปเขาก็ยืนรออยู่ตั้งนานว่า ตัวเองจะไปเจอกันตรงไหน จะไปไหนนะไปทางไปทางนี้ ถ้าไปทางถนนน่ะ ก็ยึกยักไปอย่างนี้ มาเดินทางถนนแล้ว สี่โมงสิบสอง เมื่อกี้นี้ที่พูดถึงเวลานั่งกินไปสักพักใหญ่ก็เลยน่าจะต้องลบเวลาออกสักสิบนาที เฮ้ย
เอาไหม
ไอแว้นมาแว้น
เอายังไม่บัม
แว้นมา เรา เราขอเกาะเขาไปไหม เอาไหม
เออที่เช็คกิ้ง
กล้าไหมอ่ะ เดินน่าจะปลอดภัยกว่าใช่ไหม ถ่ายไม่ทันเลย แว้นไปแล้วคันหนึ่ง เดี๋ยวจะมีเพื่อนๆตามมาอีก
จริงๆ
นโยบายใหม่ของเราคือไปทางถนน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แว้นเขาไม่รอรับเราเลยอ่ะ ไปด้วยกันไหมอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวนะ
วงเล็บไม่มีที่นั่ง <laughs> แข่งกับออฟ จีมาทางลำบาก ออฟไปทางถนน อ้อมๆ ทางลำบากมันก็จะแบบคุขะคุขะ แต่มันลัดกว่า เฮ้ย ก็ไม่ได้เร็วนะ ไม่เลวร้ายมาก จีก็ไม่โอ๊ย อาจจะหวาดเสียวนิดหน่อย แต่ถึงเร็วกว่า <laughs> เพราะว่าใบไม้มันแห้งไง ใบไม้ที่ตกมาเมื่อซีซั่นที่แล้วอ่ะมันแห้ง แล้วมันก็เลยลื่น แต่ถึงก่อนจ้า ถึงก่อนนิดนึง ทีนี้จีมาทางถนนออฟไปทางลัด เป็นไง ตกเขายัง อุตส่าห์บอกว่าล้อเล่นก็ไม่เชื่อ
ยืนเป็นหนึ่งรอบ
ก็บอกว่าไม่ต้องรีบ แล้วเมื่อกี้ก็บอกว่าล้อเล่นด้วย วิวข้างบนไม่มีให้ดูมากสักเท่าไหร่ ดูตรงระหว่างทางนี้ก็ได้ จุดชมวิวตรงนี้ไม่เห็นมีใครปักเลยอ่ะ ถ้าปักเราเราก็ขึ้นมาแค่นี้ก็จบแล้วไม่ต้องถอดสังขารขึ้นไปข้างบนซะสูง
ไม่จริง ไม่จริงถ้าตราบใดที่ยังมีจุดอื่นเนี่ยที่เขาต่อให้ตรงเนี้ยมันสวยขนาดนี้เขาก็จะไม่พอใจเขาต้องคิดว่าข้างบนจะต้องสวยกว่าเขาก็จะดันด้นขึ้นไป
แล้วถ้า เราต้องสัมผัสประสบการณ์ด้วยตัวเอง
แล้วเราก็ไปที่อื่นไม่ได้ขึ้นซ้ำ
มันไม่มีอะไรที่มันสำเร็จดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไปทุกอย่างหรอก มันต้องมีผิดพลาดบ้าง
เราเคยเจอมา
ไม่งั้นจะเรียกว่าประสบการณ์หรอ
หลายครั้งแล้วเพราะว่าครั้งแรกสุดที่เราบ้าเริ่มบ้าเดินคือตรงซาวเบิร์กอะออสเตรียไอ้เขาคาปูซิเนอร์เบิร์กที่อยู่ฝั่งตรงข้ามอะโอ้ไปถึงก่อนตรงกลางนะสวยเราคิดว่าข้างบนต้องสวยกว่าเดินไปอีกไกลมากไม่มีวิวอะไรเลย
<laughs> สมัยก่อนมันยังไม่มีจุดชมวิวไง ไม่มีปักไอไว้ในแผนที่ไง
ก็คือสูงสุดก็ไม่ได้หมายความว่าจะสวยสุดเสมอไป
อืม มันต้องมีคนปักให้
อืมและไอ้คนปักนั่นแหละจะทำให้บางคนก็ดันด้นขึ้นไป
สวยไหม อืม วิวตรงนี้ไม่มีต้นไม้บังเลยอะ เฮ้ยเขาแว้นขึ้นมาอีกแล้วว่ะเขามีอาชีพแว้นไหม
หรือเป็นคนส่งของของภัตตาคาร
เออว่ะเป็นไปได้
ก็ภัตตาคารก็ไม่ได้
เขามี
มือมันได้เปิดแต่ภัตตาคารนะเหมือนมีเลี้ยงม้าหรือทำเกษตรอะไรด้วยไม่รู้วะ
แว้นไหม เขาแว้นขึ้นมาอีกแล้วอ่ะ เราเยาะเย้ยเขาไหมแว้นมาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยแว้นมาอีกแล้วอ่ะ ฝั่งนั้นคือฝั่งลาเวนโนฝั่งนี้คือฝั่ง Intra ฝั่งลาเวนโนจะมี funicular อยู่นั่นก็คือฝั่งบ้านเรานั่งรถไฟไปประมาณสักสองป้ายก็จะถึงบ้านเราแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะขึ้น funicular นี้ไป ถ้าเดินขึ้นคงจะไม่น่า work ว่ะ ดอกไม้ร่วงอ่ะ มันร่วงใช่ไหม เราไม่ได้เด็ดนะ นี่ดอกนี้สวย เอาไปวางที่บ้านสักดอก อันนี้สวยกว่าอุ้ย นี่ดีกว่า เราจะถึงสถานีไหมเนี่ย วีดวายวีดวายอยู่นั่นแหละโอ้โหดูวิวดิ ดูวิวสิคะดูวิวสิคะ โอ้ยเราดันด้นขึ้นไปเพื่ออะไรเนี่ยเราถอดสังขารขึ้นไปตั้งหลายชั่วโมงเพื่ออะไร ให้ดูดอกไม้ไปด้วย มันร่วงนะไม่ได้ไปเด็ดนะมันร่วง ดูวิวสิ เอาดอกไม้มาประดับทำอะไรเนี่ย <laughs> เอาวิวอย่างเดียววิวอย่างเดียวจะถึงไหมวะ วีดวายอยู่นั่นแหละ คนแถวนี้เขาจะรำคาญไหมเขาไม่รำคาญเท่าแว้นแว้นหรอกเนาะ
โอ้
ตรงนี้มีเหมือนเขื่อน
โหคนเดินข้ามฝั่งได้
น้ำมันมาจากทางนู้น เดินได้เดินได้นี่เดินจากตรงนี้ไปตรงนั้นใช่ไหม
แต่ตรงกลางก็ล็อกเกาะ
แล้วก็ลัดเลาะลัดเลาะตรงบันไดตรงนั้นแล้วก็ไปฝั่งนั้นได้ไปไหม แล้วเดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นนะ
อืม
เดี๋ยวจะข้ามสะพานนั้น
อ้าวก็เตียงบอกเดินได้เอาบอกว่าไม่แต่ตรงกลางมันมี
ก็เดินได้ออฟก็ออฟแบบว่าเป็นคนทักไง จะได้แบบทดสอบ
ถึงสะพานสบายกว่า
เดินมาถึงสะพานแล้วก็จะข้ามสะพานตรงนี้ไปเฟอร์รี่ตรงนั้น ตรงนี้ที่มีหินเยอะๆอ่ะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าเครื่องกรองน้ำธรรมชาติตรงนี้น้ำมันไหลมาจากข้างในใช่ป่ะแล้วก็ไหลออกมาจากตรงนี้ขยะหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันไม่ดีไม่ดีอ่ะมันก็จะค่อยๆกรองกรองกรอง จนไปถึงตรงโน้นเป็นทะเลสาบ ทะเลสาบก็จะได้สะอาดไง ไม่น่าเชื่อเลยเนอะเมื่อกี้นี้เรานะขึ้นไปภูเขาแห่งนั้น แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นวิวอะไรหรอก เห็นวิวจริงๆก็คือตีนตีนตรงเนี้ย ดอกไม้สวยเนอะ ตรงนั้นคือท่าเรือ อีกนิดเดียว ห้าโมงสามสองแล้ว เรือเพิ่งออกไปเอง ห้าโมงสามสอง เราไม่รู้เวลาเรือออกไงก็เลยไม่ได้รีบ ไม่รีบแต่ดีแล้วมันก็มีทุกครึ่งชั่วโมงแหละหวังว่ามันคงจะมีเรือถัดไปนะ เหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมง <laughs> เรือเพิ่งออกไป เราต้องรออีกครึ่งชั่วโมง อันนี้เป็นเรือที่ล่องไปตามท่าต่างๆไหม
ใช่ใช่ อ๋อก็คือขึ้นตรงนี้นะ
ทำไมคนลงที่นี่เยอะจังเลยอ่ะ เดินไปตรงประภาคารตรงนั้น ออฟกลายเป็นคนชอบความเสียวไปแล้ว
เอาไม่เสียวแล้วมันก็กว้างหรอก
หืมเหมือนเป็นที่จอดเรือ เรือมารับเราแล้ว ขึ้นเรือขากลับ อันนี้คือเขากำลังจะมาส่งเราใช่ไหม หรือจะขี่แข่งกับเรือใหญ่ใช่ไหม
ไม่สนอ๋อนี่บอกเออไม่มีฉากเด็ดนะ ไม่มีฉากเด็ด ไม่มีฉากเด็ดอย่างที่ที่ต้องการ
<laughs> เขาโบกกลับใช่ไหม
เออเมื่อกี้เขาโบกกลับแล้ว
เดี๋ยวลองไปหาราคาซิว่าฟูนิคิวล่าขึ้นไปตรงนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่ไหวอะ
อยากจะขึ้นน่ะ
ไม่ไหวแล้ว
ถ้าไม่ไหวมันก็เดินขึ้นไม่ไหวแล้วมั้ง มันไกลมากนะ ถึงแล้ว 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 ท่าเรือลาเวโนมอมเบโล เนี่ยมันเขียนมอมเบโล
เดี๋ยวลูกอ๋อ
ชื่อท่าชื่อลาเวโน
เออ
ชื่อเมืองชื่อบอมเบโล
ลาเมเออที่เมืองลาเวโนมอมเบโล
อ่ะแล้วมอมเบโลคืออะไรอ่ะ
ก็คือเป็นแม่ของอะไรของเบลโลอ่ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
ก็ถ้าเป็นผู้ชายคือเบลโลไงคุณผู้หญิงเป็นเบลล่า
แสดงว่ามันต้องมีแดดเบโลใช่ไหม
อืม
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง วิ่งเข้ารถไฟ เฮ้ย มันต้องใส่หน้ากากแล้ว ซื้อๆเร็วๆเข้า ซื้อก่อน เอามีตู้เดียว ตายแล้ว สิบแปดจุดสามแปด